ตัวนี้เขาเรียกว่าเราทำให้คล้ายเลยแม็กลายกระทะผ่าทำไมมันถึงชื่อลายกระทะผ่าดูกันได้เลย สวัสดีครับอยู่กับโปรบรรทุกหนักนะครับที่เห็นอยู่ทั้งสองใบนะครับนี่สองใบสองข้างนี้เขาเรียกว่าเป็นแม็กลายใหม่ของโปรนะฮะอ่าสดสดร้อนร้อนเพิ่งออกมาจากเตากันเลยทีเดียวเรียกว่าเป็นลายกระทะผ่านะฮะแม็กลายกระทะผ่าอ่าทำไมมันถึงชื่อลายกระทะผ่าดูกันได้เลยนะฮะตัวนี้ตรงกลางเนี่ยตัวนี้นะฮะคือกระทะเหล็กกระทะผ่าที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีความหนักนะฮะตัวนี้หนักมากเป็นตัวเหล็กนะครับส่วนตัวเนี้ยเป็นกระทะที่เราทำขึ้นมาเพื่อให้มีหน้าตาเนี่ยเหมือนตัวล้อเหล็กนะเหมือนเราโคลนนิ่งมันขึ้นมาเลยนะแต่เนี่ยมันมีความเบากว่านะพอเบากว่าเนี่ยรถมันก็ไปได้ไวกว่าประหยัดน้ำมันกว่านะครับส่วนเรื่องเขาเรียกว่าขั้นตอนการทำหรือวิธีการผลิตเนี่ยก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับระหว่างล้อเหล็กเขาเรียกว่าล้อผ่าเนาะเพราะว่ามันล้อผ่าเนี่ยมันก็จะมีการเชื่อมอ่าถ้าเราดูกันใกล้ๆหรือดูจากข้างหลังข้างหลังตรงเนี้ยอ่ะมันก็จะมีรอยเชื่อมของมันซึ่งรอยเชื่อมเนี่ยเหล็กเชื่อมกับเหล็กเนี่ยแน่นอนฮะว่ามันก็อาจจะเกิดตามดขึ้นได้ตอนแรกๆเนี่ยมันก็ยังไม่ไม่เป็นอะไรหรอกครับมันก็ไม่มีปัญหาคือเราใช้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยทีนี้มันไปโดนเขาเรียกว่าโดนน้ำหนักโดนแรงกดโดนแรงกระแทกเนี่ยตัวที่เราเชื่อมไว้อยู่ตรงนี้บางทีมันอาจจะเขาเรียกว่าเจอแรงกดแล้วมันกระเทาะออกปักมันอาจจะเป็นตามดคำว่าตามดเนี่ยบางทีเราเรามองไม่เห็นหรอกนะฮะบางทีมันอยู่ข้างในเลยอ่ามันเป็นตามดทีนี้มันก็เกิดอาการรั่วซึมอ่ามันก็จะมีปัญหาขึ้นมาส่วนตัวนี้ที่เป็นล้อแม็กนะครับเป็นลายกระทะผ่าเนี่ยการทำเนี่ยก็คือเราจะขึ้นรูปขึ้นมาเลยอ่าก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอลูอลลอยนะครับวัสดุของมันจะไม่ใช่เหล็กเหมือนตัวนี้แล้วจะมีความเขาเรียกว่าไม่มีเลยนะไม่มีรอยเชื่อมอ่าเดี๋ยวเราดูด้านหลังเนี่ยเราจะไม่มีเลยนะไม่มีรอยเชื่อมเลยอ่าแล้วก็หน้าตาของมันเนี่ยทำมาเนี่ยคลาสสิกเหมือนกับตัวนี้เลยนะครับตัวเนี้ยตัวที่เป็นล้อเหล็กเนี่ยหน้ากว้างจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นะครับส่วนตัวล้อกระทะผ่าที่เป็นลายเป็นล้อแม็กลายกระทะผ่าเนี่ยตัวเนี้ยหน้ากว้างอยู่ที่แปดนิ้วอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันกว้างกว่ามันก็จะยึดเกาะถนนได้ดีกว่าในเมื่อเรามันใส่กับตัวล้อบรรทุกล้อหลังนะฮะอ่ายิ่งกว้างเนี่ยมันก็ยิ่งดีกว่าอยู่แล้วอ่าเกาะถนนได้ดีกว่าครับผมทีนี้พูดในเรื่องของความหนาของมันด้วยนะข้อดีของมันอีกข้อหนึ่งนี่ก็คือความหนาครับตัวเนี้ยอย่างที่เราเห็นนะนะฮะตรงนี้มันมีการเขาเรียกว่า slope ลงไปอ่ามัน slope ลงไปเนี่ยอย่างเงี้ยตัวข้างหลังเนี่ยเราไม่ได้ slope ตามนะตัวข้างหลังเนี่ยก็คือหน้ามันตรงอยู่อย่างนี้อ่าส่วนมันจะอยู่อย่างนี้อ่าเหล็กเนี่ยมันก็จะหนาเหล็กมันไม่ได้บางตามมาเป็นแบบนี้เหล็กมันก็จะหนาแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าแข็งแรงทนทานแน่นอน ส่วนข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับตัวล้อแม็กลายกระทะผ่าเนี่ยด้านหลังของมันเนี่ยเขาเรียกว่าจุดสัมผัสแล้วกันนะจุดสัมผัสคือล้อเราเนี่ยก็ต้องยึดอยู่กับตัวน็อตถูกไหมฮะก็จะมีน็อตทีนี้ระหว่างตัว น็อตเนี่ยมันก็จะมีตัวเขาเรียกว่าผิวสัมผัสของมันผิวสัมผัสของมันตรงข้างหลังเนี่ยเราก็จะทำเขาเรียกว่าทำเป็นลายสากเป็นลายขนแมวเพื่อที่ว่าจะได้เกิดความเขาเรียกว่าหน้าสัมผัสที่มากขึ้นอย่างรถเราจอดอยู่เฉยๆแล้วเราบรรทุกของเวลาเราออกตัวครับน้ำหนักเนี่ยมันก็จะไปกดอยู่กับพวกน็อตนะเวลาเราออกตัวเนี่ยถูกไหมฮะมันก็จะยึดอยู่กับน็อตเวลารถเราบิดล้อมันบิดปุ๊บเนี่ยมันก็ใช้แรงน็อตเนี่ยเป็นแรงสำคัญตัวเนี้ยก็เลยทำตัวผิวสัมผัสเนี่ยให้มันสากขึ้นพอผิวสัมผัสมันสากขึ้นเนี่ยมันยึดเกาะกันดีขึ้นเนี่ยมันก็จะไม่เขาเรียกว่าภาระของมันเนี่ยก็จะไม่เป็นหนักอยู่ที่ตัวน็อตอย่างเดียวแล้วมันจะมีผิวสัมผัสของตัวล้อมันด้วยอ่าที่เข้าไปช่วยแบ่งเบาภาระของตัวน็อตเพราะฉะนั้นเนี่ยข้างหลังมันสากเพิ่มเขาเรียกเพิ่มความยึดเกาะของหน้าผิวสัมผัสมันระหว่างตัวน็อตล้อกับตัวดุมมาทีนี้มาดูเรื่องลายอ่าลายของมันนะฮะอย่างที่เราเห็นเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีรอยเขาเรียกว่าเป็นรอยเว้าเข้าไปอ่ารอยตรงนี้จะเป็นเหมือนรอยเชื่อมตัวนี้เขาเรียกว่าเราทำให้คล้ายเลยเราทำลายเลยเหมือนมีรอยเชื่อมนะแต่ไม่ใช่รอยเชื่อมนะอันนี้เราขึ้นรูปอ่าเราขึ้นรูปให้เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความคลาสสิกอยู่ในตัวเลยมองผ่านๆเฮ้ยนี่มันล้อเหล็กนี่แต่พอดูจริงๆแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่นะมันเป็นล้อแม็กที่เป็นลายคลาสสิกเป็นลายกระทะผ่าทีนี้เราก็มาดูกันเรื่องเขาเรียกว่าลายอ่าลายของมันเนี่ยก็มีรูกลมๆเหมือนกันเลยอ่าตรงนี้เนี่ยรูปกติเนี่ยมันก็จะเอียงตามอันนี้มัน slope ลงมาทางทางเข้ามาข้างในล้อถูกไหมฮะเราเนี่ยได้ทำการผลิตรูให้มันตรงอ่าก็คือรูมันตรงอย่างนี้รูมันไม่ได้แบบเอียงๆเบี้ยวๆเข้าหาจุดศูนย์กลางตรงล้อเพราะฉะนั้นเนี่ยรูมันก็จะตรงมองแล้วมันก็จะสวยงามแล้วก็ระบายอากาศระบายความร้อนได้ดีด้วยล้อที่ทำออกมาตอนนี้นะฮะมีกันทั้งหมดห้าลายนะครับก็จะมีเขาเรียกว่าสีเงินก็คือเป็นสีสีนี้เลยอ่าเป็นสีเดียวกับล้อเลยเลยสีทองไหมสีเทาดำตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นลายเวลแล้วก็เป็นตัวโครเมียมด้วยนะครับราคาเนี่ยก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยแต่ standard ตัวเนี้ยจะอยู่ที่ใบละประมาณ สี่พันห้าร้อย นะราคาเปิดตัวนะผมย้ำนะราคาเปิดตัวนะภายในช่วงเดือนนี้นะอ่าเป็นราคาเปิดตัว สี่พันห้าร้อย ส่วนจะขยับขึ้นไปเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยแจ้งกันอีกทีนึงแต่เนี้ยเราทำมาเปิดตัวอยากให้ลองใช้งานกันจริงๆเพราะว่ามันดีกว่านะครับทั้งในเรื่องของวัสดุและในเรื่องของการผลิตนะครับจะลดปัญหาเรื่องกระทะรั่ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะมันไม่มีการเชื่อมสุดท้ายนี้เนี่ยถ้าสนใจเนี่ยก็รีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับที่โปรนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์นะครับทั้ง Facebook YouTube TikTok นะครับหรือว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับติดต่อเราได้เลยหรือจะเป็นสะดวกสุดก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า นะครับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับกับล้อสวยๆทั้งหมดนี้นะครับที่ได้เห็นกันยังไงก็รีบโทรมาจับมาจองได้เลยนะครับราคานี้ไม่ได้มีกันบ่อยๆนะครับผมฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ